นี่ฮะนี่จะเไก่หนุกฮะก่อไรไก่เม่กไก่ม่ไก่เอนไงก็คือเม่ข่อขายม่ไข่ไข่อ้ยเดินไปวัวดว ā kāi, ā wē, ā dōi dā, kō ā dō kāi, kō nō hū, kō nō hū, kō kāi, nō nō, kō nō hū, nō nē, Đồ ăn, lá, đồ ăn là hoa in lạc hằng baba baba hàm mùa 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 mời chói môi chị hãy chó chan chó chan mít ô mẹ ô mẹ chó chan mít ô chan so ô chan mít ô chan

อเดไม่โทรหูผู้ไม่โทรคู่เดเอโคูเท่าม่โทเอาท่าเม่เท่าคู่เท่าเอนี่มหน่ว่าลอโลน えー、どうでえ、でこうかい、どう、えー、まず、こうで。 โตโต๊ะาะไรโต๊ะโต๊ะอะไรโต๊ะโต๊อะีรอถุงอออโอัถุง